ทีเนี้ยวิธีการที่พี่โดมใช้เนี่ยคือเท่าที่โค้ชฝ้ายฟังมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเท่าที่ฟัง
เท่าที่ฟังก็คือพี่โดมเนี่ยเขาจะเริ่มจากศึกษาด้วยตัวเองก่อน โดยที่ไม่ได้มีนักโภชนาการไม่ได้มีเทรนเนอร์ไม่ได้มีอะไรเลยคือทดลองด้วยตัวเองล้วนๆตอนแรกพี่โดมเขาก็เน้นการกินผัก
อืม ใช่
กับเนื้อสัตว์อย่างเฉพาะบางอย่างก็คือกินเฉพาะปลา
แล้วก็กินเต้าหู้อะไรเงี้ย
แล้วก็กิน แล้วก็กินไข่ เออประมาณนี้
ก็จะกินอยู่แค่นั้นเนี่ยครับผมแล้วก็กินมาสักประมาณเดือนเนาะใช่ปะ
อืม แล้ว แล้วเขาก็ เน้นการ cardio
ใช่ครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่โดมคือก็น้ำหนักลงแหละแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามหลังมาคือก็เป็นไปตามตำราก็คือเริ่มมีอาการไม่ดีเกิดขึ้นมีอาการแบบทำงานไม่ได้ขาดสมาธินอนไม่หลับแล้วก็รู้สึกทนทุกข์ทรมานกับการอยู่ใน diet ลักษณะนี้ที่มัน strict มากเกินไป
อืม
สุดท้ายคือพี่โดมเขาก็จับได้แหละว่าแบบร่างกายเขาอะคือความเจ๋งของพี่โดมอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะคือเขาฟังร่างกายเขา ถ้าเกิดเขาเจอว่าแบบเขามันไม่
มันไม่ work
work อ่ะเขาก็ต้องแบบเหมือนหาวิธีการแต่ใจเขาอ่ะเป็นคนใจสู้
เออ อืม
คือเขาอยากที่จะลดต่อถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเจอเหตุการณ์เนี้ยผมเชื่อว่าเลิกแล้วหันไปกินหมูกระทะแล้วเรียบร้อยใช่ป่ะ